ก็ตอนนั้นที่เจอกระแสว่าลูกหน้าแก่บ้างว่าครอบครัวเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยในมุมของชมพู่นะปัจจุบันเนี้ยพอแต่งงานมีลูกมีเต้าแล้วอายุสามสิบเจ็ดแล้วเนี่ยใจเย็นขึ้นเยอะค่ะ เป็นคน เมตตาให้อภัยแล้วแบบว่าเย็นลงเยอะเลยค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องขำๆเป็นเป็นแรงกระทบที่เข้ามาให้เราฝึกจิตดีนะตอนนี้ก็คือถ้ามีอะไรเข้ามาอย่างเงี้ยไม่มีผลอะไรเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องคำพูดแรงๆหรืออะไรเงี้ยเราใช้การลบคอมเมนต์เอาบล็อกเอาสบายใจสุด
สามีเขาโวยวายจะไปแจ้งความอะไรไหม
คือแจ้งความยังไม่ถึงขั้นนั้นค่ะแต่ว่าโวยวายช่วงแรกมีไม่มีมีเดือดกันเหมือนกันว่ายังไม่จบเข้ามาด่าทุกวันทุกวันมันเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเวลาผ่านไปก็รู้สึกว่าให้อภัยเขาเถอะเขาอาจจะป่วยหรือเขาอาจจะเป็นคนเช่นนี้อะไรเงี้ยเราก็ทำชีวิตของเราให้มีความสุขดีที่สุดอย่างที่บอกว่าทุกครั้งจะบอกเสมอเลยค่ะว่ามีรุ่นพี่ในวงการเขาก็จะสอนว่าอยู่นิ่งๆเฉยๆไม่ต้องโต้ตอบแล้วยิ่งทำความสุขให้เขาเห็นอันนี้คือการโต้ตอบที่ดีที่สุดอืม
เรื่องบ้านเป็นไงบ้างตอนนี้
บ้านตอนนี้
ที่ไหนนะปลูกไหนที่
หมู่บ้านปัญญาค่ะใช่ก็ก็ใกล้แล้วค่ะก็คิดว่าสิ้นปีนี้ไม่เกินสิ้นปีนี้ได้เข้าอยู่แน่นอนแต่ว่าทำบุญบ้านเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
มัน over budget ไม่เป็นไปตามแผนไหม
โอเวอร์ค่ะบ้านคือบานค่ะคุณพี่ทุกๆคนเลยนะคะคือมีคนเตือนแล้วแหละว่าการปลูกบ้านเนี่ยมันคือมันมีอะไรเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆซึ่งมันก็จริงเพราะว่าสมมติแบบเราวางไว้แบบนี้พอมาถึงเวลาหน้างานทีอยากเปลี่ยนทั้งสองคนสามีแบบอยากได้บ่อเพิ่มอยากได้ขนาดนู้นเพิ่มอ่ะเงินทั้งนั้นเลยจ้ะตอนนี้ก็บานมาพอสมควรแต่ก็พยายามจะคุมให้อยู่ในงบแล้วค่ะ
ทำบุญเมื่อไหร่ปลายปี
คิดว่าจะทำบุญวันเกิดลูกยี่สิบห้ามกรา
ลูกเท่าไหร่ทาราเท่าไหร่
ทารายี่สิบห้ามกราทาราก็ครบหนึ่งขวบพอดี
กี่ขวบ จะมีคนต่อไปเลยไหม
อยากมีอีกสองปีค่ะให้ทาราเข้าโรงเรียนก่อน ให้ทาราเข้าโรงเรียนที่เรียบร้อยแล้วอาจจะมีลูกสาวอยากมีลูกสาวอีกคนนึง
ลูกสาวใช่ไหม
เขาว่าน่าจะดีนะคะแต่ว่าเดี๋ยวณตอนนั้นน่ะเดี๋ยวไว้ดูกันอีกทีว่าท้องไหวหรือเปล่าตังไหวไหมเลี้ยงไหวหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ตอนนี้งานหลักเราก็ไปที่พิธีกร
ส่วนใหญ่ตอนนี้พิธีกรรายการสดรายการอัดเทปแล้วก็มีซิทคอมเนี่ยค่ะสามหนุ่มสามมุมจ้ะ
ฝาก
ฝากทุกๆงานเลยนะคะเปิดไปเจออะไรฝากติดตามด้วยกันละกันนะคะก็จะพยายามตั้งใจแล้วก็จะพัฒนาตัวเองเรื่อยๆทำให้ดีที่สุดค่ะฝากด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ